Thank <laughs> you. วัสดีพี่น้อง oh. ผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่านเรามาถึงวันเสาร์ข้อรำพึงที่เรารำพึงมาจนถึงเวลานี้ mm. ก็ยังมีอะไรที่จะช่วยเราให้มีความเข้าใจถึงชีวิตมากขึ้น mm. ในพระวรสารนั้น mm. เราก็จะเห็นดบุญมาโกบทที่4ข้อสาห้ถึงสีบเอดนั้น พระเยซูเจ้าจัดกับบรรดาสิทธว่าจงข้ามไปทะเลสาบฝั่งโน้นกันเถิดแล้วก็ขณะที่ไปนั้นก็พายุแรงกล้าคลื่นซัดเข้าเรือจมน้ําเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้วพี่น้องที่เป็นชาวประมงก็รู้นะเวลาที่พายุมันมาเนี่ยโอ้หไหนจะเป็นห่วงว่าจะกลับถึงบ้านหรือเปล่าไหนจะน้ําเข้าเรือไหนจะโอ้โหอันนี้เป็นเวลาที่ลําบากที่สุด ขณะนี้ในเวลานั้นพระเยซูเจา้าบรนทมหลับหนุนหมอนอยู่ที่ท้ายเรือบรรดาศิษย์จึงปลุกพระองค์ทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์พระองค์ไม่สนพระไทยที่พวกเรากําลังจะตายอยู่แล้วหรือพี่น้องคับในกรณีอย่างนี้พี่น้องคิดยังไงล่ะว่าพระเยซูเจ้ารู้หรือเปล่าแล้วทำไมต้องนอนตอทั้งๆที่เรือมันโครงเคลงไม่น่านอนเลยเนี่ย บางคนก็บอกว่าพระองค์แ่งทำเฉยๆบางคนก็บอกว่าพระองค์รู้นะถ้า,าว่ามันจะจมพระองค์ก็ไม่ให้จมแต่นี่บรรดาศิษเนี่ยกวนกระวายมากเลยจงต้องถามประโยคนี้ว่านี่จะตายอยู่แล้วพระองค์ยังไม่สนใจหรือแล้วพระองค์พูดยังไงครับเงียบสิจงสงบลงเถิดสั่งทะเลลมก็หยุดท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่ง ฟังคำนี้นะครับท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่งจากพายุที่ซัดขึ้นมาเป็นคลื่นกลายเป็นทะเลที่ราบเรียบแล้วพระองค์ตรัสถามกขาว่าตกใจกลัวเช่นนี้ทำไมหลายครั้งในชีวิตของเราเราเผชิญพายุที่หนักหนา มันคล้ายๆกับถึงทางตันแล้วเราก็เห็นในหนังสือพิมพ์ว่าคนที่ถึงทางตันนั้นเขาเป็นยังไงคนที่มีความเชื่อเขาก็จะพยายามที่จะคิดสั้นๆบางทีเปลิดชีวิตของตนเองบอกว่ามันจะได้หมดปัญหาแต่ที่จริงมันสร้างปัญหามากมายเหลือเกินมีโอกาสที่จะพบกับพระบ้างบางทีทางออกของเราก็อาจจะน้อยลง แต่พระเจ้านั้นก็ซิปบ,บอกกับเราอยู่เสมอว่าพระองค์เดินไปกับเขานะแล้วก็พระองค์พร้อมที่จะที่จะแก้ปัญหาพร้อมกับเขาดังนั้นความแตกต่างระหว่างเรากับคนที่ไม่เชื่อในพระบินเจ้าก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้องว่าพระองค์เป็นเอมมานูเอลอยู่กับเราทั้งในเวลาที่เรือปกติและเวลาเรือที่ ถูกพายุอย่างวันนี้ด้วยขอพระเจ้าเวพรพี่น้องครับพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียนสันทิสุขเนรันพระอัครสังฆราชกิติคุณอัครสังฆมณฑนทน่าแร่หนองแสง